สวัสดีครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
สวัสดีครับพี่แอดมินทุกท่านครับและ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอสวัสดีครับผม
เอ่อ บ่พ่อกันด่วนเป็นยังไงน้อ
ครับ
อยู่ดีไม่แห้ง
ครับพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตสำบายดี
งวดที่ผ่านมาเข่าแม่นว่าอาจารย์เลขเฮา
ครับครับครับเลขอศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยงบหน่อยรัฐบาลไทยผมจับชุดให้พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตกับเขา สองหนึ่งกับผู้ไปลงทุนก็ซื้อหนึ่งสองน้ำเขา
ครับ ก็รับทรัพย์ก้อนโต
สองตัวบนที่ผมให้กับเขาชุงวดเลขวิ่ง ผมมาพาที่พานมากกับเขาเลขวิ่งตลอดครับผมสองชุด สองตัวเข้าสองตัวสามตัวเข้าสามตัว สามตัวเข้าหนึ่งตัวเข้าตลอด ที่ผมให้ตัวเลขมงคลให้เอฟซี
เลขเลขวิ่งนี่บ่มีหลุดเนาะครับเนาะเลขวิ่งนี่ไม่มีหลุด
เฮ้าพร้อมจะรับทรัพย์ ครับผมแต่บุญเฮ้ามาหอดแล้ววาสนาเฮ้าก็มาหอดแล้วความสิได้รับทรัพย์ก้อนโต สิบสองล้านสามสิบล้านช่วงนี้สนับสนุนรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ช่วงนี้ก็
ครับ
เป็นบุญของเฮ้า
ให้พี่น้องไปหยิบจับลอตเตอรี่ไปเนาะ
ครับผมให้ลงทุนสนับสนุนรัฐบาลไทยเฮาชุดที่ผมให้จะเป็นชุดพร้อมรับทรัพย์ก้อนโต ทุกงวดทุกงวด
ครับ
ให้ เอฟ ซี เฮาไปลงทุนทันทีเลยลงทุนทันที
เอาไปแล้วเบิ้งแล้วต้องไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เพื่อเป็นการสนับสนุนรัฐบาล
คือเฮาต้อง เชียร์เชียร์มันเชียร์มันมีความเชียร์เชียร์มันว่าตัวเลขที่ผมให้ชุดจับคู่งบหน่อยรัฐบาลไทยนี่ ได้รับทรัพย์ก็ต้องได้ทันทีครับผม มีศรัทธามีปัญญานำบางครั้ง
เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ศรัทธาน้ำนออาจารย์เนาะ
ครับผมมีศรัทธาแล้วก็ใส่ปัญญานำตัวเลขที่ผมให้เขาทุกงวดทุกงวดกันว่าตรงๆความรับทรัพย์ทันที บางท่าน เอฟ ซี บางท่านก็ คอมเมนต์มาอยู่ว่าผมนี่เว้าหลายบอแมนมันเป็น คู่ของผมที่จะให้ ตัวเลขมงคลตัวเลขมงคลปั้งชัดขึ้นเป็นตัวเลขมงคลสนับสนุนรัฐบาลให้ลอตเตอรี่ให้ไปจับมันมีทั้งล่างทั้งบนชุดล่างชุดบนบางท่านว่าเข้าใจผมว่าผมเบ้านี่สับสนเพราะตัวเลขที่ไปให้นี่มันจะได้รับทรัพย์ทันทีแน่นอนมันมีล่างมีบนว่าเขาล่างกับเขาบนว่าเขาบนกับเขาล่าง มันก็เลยเป็นตัวเลขหลายชุดบางท่านก็สับสน นั่นแหละครับผม
รางวัลมันมีหลายรางวัลเนาะครับ
ครับผมที่ผมให้นี่พี่แอดมินนี่ได้ทันทีเลยงวดนี่ไปลงทุนได้ทันทีเลย เพราะต้อง เอฟ ซี ไปลงทุนพี่พี่แอดมินไปลงทุนก็ได้ทันทีรับทรัพย์ก้อนโตพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตชุดที่ผมจับให้ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อย หกสิบห้านี่ ตรงกับวันพุธพอดีเป็นวันดีพร้อมเวลาดีก็อยู่ประมาณหกโมงไปฮอด ห้าโมงไปลงทุน
หกโมงเช้าแม่นบ่ครับ
ถูกต้องหกโมงเช้าแต่ว่าเรื่องดีมันมันดีทุกเมื่อแต่ว่าเวลาของเฮาที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโต
หกโมง คือเขาเขาต้องหาเรื่องดีแม่นบ่ครับอาจารย์
ครับผมคนวันพุธนี่พร้อมจะรับทรัพย์ทันที หรือของทุกๆวันนี่ก็พร้อมรับทรัพย์ทันทีบุญเฮาของฉันผมสิว่าบุญพระมาบุญพระโศกบุญพระรวยบุญนั่งกยาวาสนาเฮามาฮอดแล้วอานิสงส์ที่เฮาทำไว้แต่ศาสตร์ก่อนมันจะมาบรรจบในศาสตร์นี้คือเฮาจะได้รับทรัพย์ก้อนโต คือรางวัลที่หนึ่งสุด หกล้านสิบสองล้านสามสิบล้านทันทีเป็นตัวเลขเลขเด่นของผมนี่ ประจำงวดนี่คือเลขเด่นของผมเลขเด่นคือมีสองมีสี่มีแปด
มีสองมีสี่มีแปด
ครับผมเลขเด่นเลขวิ่งคือมีสี่มีหกเฮ้าสีวิ่งก็ได้กันว่าวิ่งกับพร้อมที่จะรับทรัพย์ก้อนโตชุดที่ผมจับชุดให้ พอเข้าใจป่ะครับผม
มีสี่มีหก
นี่ครับผมตัวเลขของผมผมจะเพิ่มจากอ่าคลิปก่อนเลขเด่นสองสี่ แปดของผมตัวเลขผม ที่คำนวณออกมาตามสูตร
สองสี่แปด
ตามวันเวลาตามสูตรครับผมสองสี่แปด คือสองสี่แปดนี่เป็นเลขเด่นบางข้างมาน้ำกันได้ทั้งสามตัว แต่ว่าโอกาสน้อยแต่ว่ามีโอกาสคือกันคือเขาเลยเรียกเลขเด่นเลขจับกลุ่มว่าง่ายกับเป็นเลขจับจับกลุ่มมันละ
ครับ คือบอกง่ายๆคือว่าเป็นหลักเป็นหลักอยู่แล้วมันออกไป
ครับผม
เป็นเป็นตัวยืนถ้าเป็นนักมวยนี่คือตัวยืนเนาะครับนี่เนาะ
เป็นประจำงวดครับผมประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งเลขวิ่งคลิปก้อนผมให้สี่ตัวเดียว งวดที่เพิ่มไปเป็นหกเลขวิ่งอาจจะมา สองตัวมาหนึ่งตัวสองตัวมาทั้งสองตัว บันนี้ เอฟ ซี บางท่านจะเล่งงหรือสับสน งงอย่างไรคือมันมีรางวัลมันมีหลายรางวัลถ้าตรงนี้เข้าบนตรงนี้ก็เป็นล่างที่ผมจำชุดให้
ครับ
ชุดก้อนนี่คือสองห้าสองเจ็ดสองเก้าผมเรียกเอาสองตัวเดียวจากกลุ่มเลขเด่นคือตัวรักนั่นแหละเขาเรียกกลุ่มเลขเด่นเมื่อจับชุดให้พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตคืออศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลให้งบหน่อยรัฐบาลใช้ให้อศักดิ์สิทธิ์นี่จับให้
ครับ
ชุดจับชุดให้พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
อืม
ผมก็ได้เรียกเอาสองตัวเดียวเรียกมาเป็นชุด เน้นล่างไม่ต้องกลับสองห้าสองเจ็ดสองเก้า
เน้นล่างอย่างเดียวนะครับทุกท่าน
ครับผม ตัวชุดเดียวคือให้สองเก้ากันว่าง่าย
ชุดเดียวคือสองเก้า
ครับผม
เน้นที่ล่างอย่างเดียว
ครับผม
อืม
แต่เลขวิ่งนี่อยากวิ่งก็ได้บ่วิ่งก็ได้ เป็นอย่างผมคือบอกจังสันเลขวิ่งผมให้ ตัวเดียวคือให้สี่ไป
ให้สี่
คลิปนี้ผมให้หกบวกหกเข้าไปเป็นสองตัวมาหนึ่งตัว
ครับเลขออกกำลังกายนี่มีสองตัวงวดเนี่ย
ครับผมแต่ว่าโค้งสุดท้ายผมให้ให้สามตัวมาสามตัวกับว่าแน่คือ สองตัวมาแน่หนึ่งตัวหรือสองตัวมาทั้งสองตัว บันนี้คือว่าจับชุดให้สองเก้าคือไปให้เลขวิ่งสี่หก เอฟ ซี คอมเมนต์มาคือมันมีสองรางวัลตรงนี้ผมเน้นไปล่าง
ครับแมนครับถูกต้องครับอาจารย์ถูก
เกิดเกิดแตกแน่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าประกาศเลขล่างออก แตกสองเก้าตรงนี้ก็คือบนทันทีครับนั่นละ เอฟ ซี บ่ต้องสงสัยหยัง บ่ต้องสงสัยหยังกันเลขบนก็ต้องมีสี่กับหกทันทีเลย เข้าใจนะว่าพี่พี่แอดมินมันนั่นละเอฟซีว่ากันมาเอา
ครับเข้าใจแล้วครับ
ให้เลขวิ่งสี่กับหกเวลาจับชุดให้ไปเน้นสองเก้า คือมันมีหลายรางวัลมีบนล่าง
ครับ ครับกับแมนอยู่เพราะว่ากับมีบางท่านอาจสิสับสนเพราะว่าเอ้าเป็นหยังอันเลขเลขวิ่งมีสี่กับหกเออก็นี่แมนแมนก็อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่าเพราะว่า เอฟ ซี บางคนเอ้า ให้เลขวิ่งมาสี่กับหกบัดมามาอยู่นี่เพิ่นเป็นสองเก้า
กับกลุ่มเลขเด่นที่เก่านี่
แต่ว่า ก็เข้าใจแล้วเพราะว่ามันพออาจารย์เพิ่นว่างเลขเด่นมาทั้งนี้สองสี่แปดนี่เนาะครับมันก็เลยจับดึงสองมาตัวเดียวคืออาจารย์คาดว่าสองสี่มามันบ่ครับงวดนี้
ครับผม คือผมจับชุดให้พร้อมรับทรัพย์
ครับครับจับชุดให้แล้ว
พอพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตจับชุดให้
ครับ
คืออันนี้เป็นแนวทางให้
ครับผม
เอฟ ซี ไปเรียกเอาเป็นตัวเรียกถ้าบ่เรียกก็ให้เอาชุดที่ผมจับชุดให้พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตไปลงทุนคืองวดก้อนผมให้สองหนึ่งหนึ่งสองกับหาหนึ่งหนึ่งห้า
จับให้เลย
ก็ได้รับทรัพย์ทันที เอฟ ซี ที่เพิ่นได้รับทรัพย์ก็แสดงความยินดีนะเพิ่น
ครับก็ดีใจน้ำผู้คนโชคดีครับ
ครับผมบัดนี้ บ่ต้องสงสัยหยังมันมีหลายรางวัล บัดนี้เลขวิ่งสี่กับหก ก็จะบอกตรงๆก็คือบน เล่นสี่หกหกสี่ก็ได้แต่ว่าผมให้เป็นเลขวิ่งบ่วิ่งก็ได้บ่วิ่งคือผมให้เล่นเลยพร้อมชุดชุดที่ผมจับให้พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตคือสองเก้า แต่ว่าผมผมให้วิ่งสามตัวมาสามตัวก็ได้แต่ว่าผมว่าให้ผมให้สองตัวไปก่อนโค้งสุดท้ายผมจะให้
ครับ โค้งสุดท้ายยังมีโค้งสุดท้ายอันบ่อาจารย์
ครับผมคือสี่ เอ่อสี่วิ่งสี่วิ่งหกสองตัว
ครับ
มาสองตัวสองตัวมาหนึ่งตัวหรือสามตัวมาทั้งสามตัวสามตัวมาหนึ่งตัวงวดก้อนกันสามตัวมาหนึ่งตัว เขาเรียกจับชุดให้สองหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
นี่แหละความรับทรัพย์ก้อนโต คือเลขนี้ผมตัด เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เลือกชุดกลุ่มเลขเด่นแปดสี่สอง แต่ว่า เอฟ ซี บ่เลือกให้เอาตามผมเลยพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตที่ผมจับชุดให้สองห้าสองเจ็ดสองเก้ารับทรัพย์ทันทีแน่นอนเพราะมันมีบนกับล่างเอาไว้ง่ายรางวัลมีบนกับล่าง
ครับถูกต้อง
ก็เลยบ่ให้สงสัยหยัง ลงทุนทันทีเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่แตกทันทีครับผมหนึ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับผม
ครับขออนุญาตครับอาจารย์ตัวเลขของอาจารย์นี่ผู้ใดเสียวไป จับคู่ก็ได้เนาะครับถ้าเพิ่นมีตัวเด่นตัวนั้นมาแม่นบ่ครับบ่ได้หวง
ถูกต้องครับผม
บ่ได้บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์แม่นบ่ครับ
ผมบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์แต่ว่าผมจับชุดให้พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตคือสามชุดแค่นี้
ครับผม
แต่ว่าอันนี้ให้ไปเป็นแนวทางสีวิ่งก็ได้บ่วิ่งก็ได้เลขวิ่งที่ผมให้ไปสีท่านสีวิ่งก็ได้บ่วิ่งก็ได้เอาง่ายๆกันยังบ่เข้าใจเลยให้เอาชุดพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตที่ผม
ครับสองเก้าเม็ดเดียว
ครับผมที่ผมจับชุดให้ก็คือสองเก้าชุดเดียวผมขีดแดงๆไว้นี่นั่นแหละครับผม คือสีเข้าใจคักเนาะครับเนาะบัดนี้เนาะ
ครับเข้าใจแล้วครับ อาจารย์มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี เชิญครับ
ก็ เอฟ ซี เฮามั่นใจเต็มที่เลยงวดนี้ งวดนี้แตกแน่แตกแน่คือกันให้ เอฟ ซี เฮากับบ่ยังก็บ่เบาอย่างไรแต่บอกตรงๆเลยมั่นใจเต็มที่ชุดสองเก้าชุดล่างเฮานี่ได้ทำบุญนำกันแน่นอนกับออศักดิ์สิทธิ์ออศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลให้แตกแน่ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์หลายๆครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
เบอร์โทรไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ไงจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ